เอาเลยครับทุกคนสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับแล้วนี่ก็คือทีมที่ผมภูมิใจนำเสนอกับทีมโกคูและเบจิต้านะครับในทุกๆร่างนั่นเองนะฮะมีทั้งหมดอยู่หลายร่างมากซึ่งบอกไว้ก่อนว่านี่คือยังไม่ใช่ทั้งหมดของตัวละครโกคูและเบจิต้าในเกมนี้นะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยแม่งมีตัวละครที่ชื่อว่าโกคูเบจิต้า LR แทบจะหลายแพลตฟอร์มมาก <laughs> ทุกร่างทุกช่วงตอนนะครับทุกภาคเลยก็พูดได้อย่างที่ผมจัดมาจะมีตั้งแต่ภาค Movie Cooler Worldwide นะครับ Cooler ภาค 2 ตรงนี้เป็นซุปเปอร์ไซย่า ทั้ง 2 คนเลย แล้วก็อันนี้ของภาค Z จากภาคหลักก็คือตอนช่วงบูซาก้าช่วงท้ายนะครับเป็นโกคู 3 กับเบจิต้าซุปเปอร์ไซย่า2 อันนี้ก็เป็นภาค GT นะครับโกคูร่างปกติกับเบจิต้าร่าง 4 แล้วก็เป็นแบบร่าง 4 ทั้ง 2 คน แล้วก็เป็นร่าง God ทั้ง 2 คน และสุดท้ายตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับร่างบูทั้ง 2 คน แต่เอาจริงเนี่ยโกคูเบจิต้าร่างบูมีมาก่อนหน้านี้แล้วเป็นตัวละคร TUR ปกติ แต่ว่าเนี้ยมันคือเวอร์ชัน LR ไง จะได้แบบจัดดูเท่ๆหน่อยนะครับ จะได้แบบเป็นทีมโกเบ LR ล้วนๆแล้วเรียงตามลำดับร่างของแต่ละขั้นเลยทีเดียวนะซึ่งจริงก็ยังมีโกคูเบจิต้าตัวอื่นอีกเยอะนะครับ อย่าง 3 ปีเนี่ยอ่ะ อันนี้คือแบบมีทั้งหมดกี่ตัวแล้ว 1 2 3 4 5 6 อันนี้คือ 6 ตัวในทีมนะครับ มันยังมีเพิ่มอีกคือตัวละคร 3 ปีอ่ะ3 ปีเบจิต้าตัวที่ 7 3 ปีเบจิโต้ตัวที่ 8 นะครับ แม่งมีเยอะมากโกคูเบจิต้าไหนจะมีช่วงในนั่นอีกธนาบตะเบจิต้าเขียวอ่ะตัวที่ 9 และเบจิโต้เวอร์ไวแดงตัวที่ 10 ดูดิโกคูเบจิต้าในเกมนี้มันเยอะขนาดไหนคุณก็น่าจะเข้าใจนะเพราะว่ามันคือตัวละครคู่พระเอกของเรานั่นเองนะครับนะก็อย่างที่ว่าแหละเกมมันขายได้มันก็ขายคนก็ซื้อถูกปะล่ะก็ต้องทำตัวละครพวกโกคูเบจิต้ามาเยอะๆอยู่แล้วนะครับถามว่าเบื่อไหมก็อาจจะมีเบื่อบ้างแต่ว่าถามว่าซื้อไหมก็ซื้อนะก็เติมเปิดกาชากันไม่รู้กี่คนอ่ะก็จะมาลงเล่นในด่าน Red Zone เซลนะครับเป็นเซลล่างปกติเนาะเซลภาค Z นะจะได้มาโชว์พลังของทีมโกคูเบจิต้าแบบ full power นะครับผมใช้เป็นผู้นำของตัวโกเบฟ้าเบอร์ Y เพราะว่าถ้าใช้โกเบฟ้าเบอร์ Y นำเนี่ยมันจะนำได้ 200% ทั้งหมดในตัวละครในทีมนี้เลยนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าโกคูเบจิต้าเนี่ยมันคือ pure ไซย่าและมันอยู่ใน Joint Force ด้วยไงมันก็เลยนำให้กับไอตัวโกเบฟ้าเนี่ยก็เลยนำให้กับพวกโกคูเบจิต้าทั้งหลายเนี่ย 200% ได้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งคิดว่าตัวละครนี้ไม่ได้ผู้นำนะได้หมดทุกคนนะครับขอให้เป็นโกคูเบจิต้า LR ก็พอโดยในวันนี้คลิปนี้ผมก็กะจะเล่นโดยการไม่ได้เล่นธรรมดานะครับไม่ได้กะเล่นโชว์เท่หรืออะไรนะครับจะมากะเล่นโชว์เก่งด้วยเพราะว่าทีมนี้เนี่ยนอกจากจะเท่มันยังเก่งพอสมควรนะครับเก่งพอในการเล่นด่านเซลแม็ก Red Zone แบบ no item ได้นะแต่ว่าจะเปลี่ยนผู้นำหน่อย <laughs> จะเปลี่ยนผู้นำจากโกเบฟ้าเป็นตัวของโกเบตัวใหม่ล่าสุดร่างบูนะครับเพราะว่าจะได้แบบทำให้ตัวละครแม่งเองแบบมีการ์ดไงไม่งั้นไม่มีการ์ดเดี๋ยวบางอันนี้มาเล่นด่านที่มันดูแบบไม่ได้ยากเท่าไหร่เป็นด่านเกมยาวก็คือเหมาะกับพวกตัวละครพวกนี้อยู่แล้วก็เลยคิดว่าเล่นเป็นผู้นำโกเบฟ้าเล่นได้นะครับมาจะมาเล่นกัน โดยผมก็จะพยายาม challenge ตัวเองนะครับโดยการเล่นแบบไม่ใช้ item นะครับด้วยทีมนี้ซึ่งก็คิดว่าน่าจะผ่านไหวเพราะทีมมันก็ไม่ได้กากหรอกจริงๆนอกจากจะเท่เนี่ยมันยังเก่งพอสมควรอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะกับด่านเซลเลโซนไปเปิดมาก็ให้7ปี stack ไปก่อนนะครับ ที่ผมมั่นใจว่าเราสามารถเล่น no item ได้เพราะว่ามันคือด่านเกมยาวไงแล้วคือตัวละครพวก7ปีอย่างเงี้ย7ปีตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ8ปีเหมือนกันก็คือเน้นสาย stack ยิ่งตีบ่อยยิ่งอยู่นานยิ่งเก่งนั้นก็เลยมั่นใจว่าเราจะสามารถเล่นแบบ no item ได้นะครับขนาดเซลแม็กยัง no item มาแล้วอ่ะมันต้อง no item ในด่านนี้ได้เดี๋ยววะ ไปครับจับทุ่มจับทุ่มรัวๆ แล้วก็นี่ครับ8ปีของเรา9ล้าน3 55% นะฮะใครยังไม่ได้ก็รอช่วงปีใหม่นี้นะตอนช่วงกาชาโกคู4ที่เรารอคอยเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวตัวมันจะกลับมาในฉลองตอนช่วงปีใหม่ช่วงธันวาคมนะครับต่อไปครับ8ปีถือว่าเป็นการโชว์พลังตัวละครของพวก LR โกคูเบจิต้าในฉลองต่างๆแล้วกันนะให้โชว์พลัง showcase พลังคู่หูคู่นี้นะครับถือว่าเป็นคลิปคั่นก่อนพรุ่งนี้ที่ว่า EZA สามารถแล้วทั้งแปลงร่างจะเข้าไงผมก็เลยเนี่ยหาคลิปทำคั่นไว้ก่อนหลังจาก ผ่านเรื่องกับคลิปรีวิวมา2คลิปก็คือตัวใหม่ซามัสกับเบโต้นะครับบอกเลยว่าทำเหนื่อยมาก ไม่ใช่เหนื่อยเพราะอะไรหรอกจริงๆมันก็ดูเฉยๆอะแค่เล่นตัวละครแปล skill แต่มันมาเหนื่อยตรงทำภาพโปรโมทเนี่ยไม่ใช่ภาพโปรโมทภาพแปลความสามารถแม่งเยอะไง อย่างที่คุณรู้ตัวละครใหม่ๆแม่งความสามารถบางตัวคือมันยาวแบบยาวเป็นคัมภีร์ไบเบิลน่ะนะอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ก็ยาวนะตัวอย่าง7ปีก็เริ่มยาวแล้วนะครับดังนั้นเวลาจะแปลความสามารถทำตัดต่อรูปภาพมันก็เลยใช้เวลานานแล้วก็ค่อนข้างจะใช้พลังงานในการทำเยอะมากๆนะครับดังนั้นก็นะตัดเข้าสู่ช่วงเป็นกำลังใจให้ DarkplayZ แล้วกันใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์หรือว่าชอบใจยังไงก็กดไลค์กันได้จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับเห็นแล้วก็แบบว่าอย่างน้อยก็มีคนแบบมีคนชอบนะมีคนกดไลค์จะได้แบบเป็นแรงในการทำคลิปต่อไปได้นะครับมันช่วยได้เหมือนกันในการกดไลค์อย่างที่ผมบอกไปหลายครั้งนะครับ นะกลับเข้าสู่ gameplay ของเรากันต่อนะครับโกเบเวอร์ไว7ล้านนะฮะ ทาใหญ่18ขี้เป๊ะๆเป็นตัวเพื่อนแหละมันเลยแรงตัวเพื่อนเขาอัพดาวรุ้งไง ติดเบิ้ล5ล้านโอ้มันใช้ได้เลยเนี่ย <laughs> แม่งตีแรงกับไอตัวโกเบร่างบูตัวใหม่อีกอะ เพราะว่านั้นมันแบบมันบังคับแปลงร่างค่อยเก่งไงอันนี้คือแบบเปิดมาก็ตีแรงกันนะโกเบฟ้าเวอร์ไวนะทำเป็นเล่นไปฮะ โดนหางฟาดเรียบร้อยแต่ไม่น่าจะเข้าแรงหลังยิงท่าใหญ่แล้วถึกมาก มา 20,000อุ้ยเบาจัดเลย เบาจัดเลยผมไม่ได้ใช้ item แล้วเนี่ย นะตัวเพื่อนนี่เป็นแข็งแกร่งจริงฮะดาวรุ้งนะฮะช่วง turn แรกๆก็จะมีกัน damage หน่อยก็เลยแบบโดนตีไม่เข้าเท่าไหร่นะ ป่ะ7 ปีทำการ stack อะไรเข้าไปนะครับ นะไอ้พวกร่าง God กับร่าง 4 7 ปีนี้เดี๋ยวรอช่วงเวลาช่วงท้ายเกมจะได้โชว์พลังโชว์ความขลังกันตอนแปลงร่างนะครับบอกเลยว่าทีมแม่งอลังการงานสร้างมากคุณจะได้เห็นโกคูและเบต้าในทุกๆร่างนะครับแล้วก็จะได้เห็นตอนที่มันแบบทำความสามารถต่างๆกด active แปลงร่างกด active ยิง skill อะไรอย่างเงี้ยจะเห็นทุกอย่างของมันเลยนะอย่างโกเบฟ้าเบอร์บายตัวละครผู้นำของเราเนี่ยจะเป็นการแบบโชว์แอนิเมชันไอ้นั่นถอดเกราะนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะหาได้ยากสำหรับการหาช่วงเวลาถอดเกราะของโกเบฟ้าเบอร์บายก็เดี๋ยวผมจะให้ rotation หลักเป็น rotation ของโกคูเบต้าบูกับโกคูเบต้า God นะครับเพราะว่ามันได้ลิงก์กัน full link ไงก็เล่นด้วยกันไปก่อนตรงนี้ ได้ full link ก็คือสบายแล้วมาโชว์โกคูเบต้าบูในการเล่นช่องที่1นะครับหลายคนแซวมาเยอะมากว่า damage แม่งเหมือนตัวฟรี <laughs> ซึ่งก็จริงๆอ่ะ เล่นช่อง1อ่ะ damage แม่งเบามากคุณดูแล้วกัน3 ล้าน 9นะครับอันนี้ขนาดลิงก์กับตัวละครที่สามารถลิงก์กันได้ full link นะยังตี3 ล้าน 9อยู่เลยครับเบามากแต่อย่างว่าแหละมันแลกกับความแบบ ในการเอาตัวรอดของมันเนี่ยมีโอกาสหลบ high chance ซึ่งหลบ high chance ก็เห็นมีคนบ่นว่าบางทีมันก็ไม่หลบบางทีมันก็หลบมันแล้วแต่จังหวะจริงว่ะ นะอย่างผมเนี่ย มันค่อนข้างจะเอียงไปทางสายหลบแบบหลบบ่อยมากกว่าเห็นไหมเนี่ยหลบแหละนะฮะแต่บางทีที่มันไม่หลบมันก็มีไงบางทีมันก็ไม่หลบเลยอย่างเงี้ยไม่หลบ3ครั้งติดไม่หลบ4ครั้งติดก็มีแต่ส่วนใหญ่จะหลบนะส่วนใหญ่มันจะหลบแบบไม่ค่อยจะพลาดเท่าไหร่แต่อย่างเช่นแบบโดนเตะมา4ทีเนี่ยมันมักจะหลบสัก2ครั้งอะประมาณนั้นอะสำหรับการเล่นของผมที่ผมเล่นมานะ ค่อนข้างจะหลบบ่อยอยู่แบบพอหวังได้นะฮะ แต่ damage เล่นช่อง1เบาอยู่แล้วนะฮะบอกไว้ก่อนเลยเล่นช่อง2เนี่ยน่าจะดีดมาสักหลักแบบไปหลัก6ล้านได้อยู่ซึ่งก็ถือว่าในแง่ตัวละครร่างต้นของโกคูเบต้าจาก ร่างต่างๆของตัวละครฉลองต่างๆเนี่ยไอ้ร่างต้นตัวใหม่เนี่ยโกคูเบต้าบูเนี่ยผมให้อ่อนกว่าหลายๆตัว ในตัวละคร LR โกคูเบต้าเลยอย่างพวก8ปีเนี่ยผมว่าเทียบไม่ได้ป่ะ8ปี 55% เนี่ยแรงกว่าร่างต้นโกเบตัวใหม่แน่นอน รวมไปถึง7ปีผมยังคิดอยู่เลยว่า7ปีก็อาจจะดีกว่าในร่างต้นเลยนะเพราะว่า มันก็มีตีเข้าสีแบบไม่ต้องทำเงื่อนไขเยอะขอให้เก็บ24คีก็พอซึ่งเก็บ24คีมันก็ทำง่ายไง นะ แต่แบบถ้าจะเทียบกันได้คือต้องให้7ปีปลดทางสักหน่อยปลด1ทาง2ทางผมว่า7ปีจะเก่งกว่าร่างต้นของโกคูเบต้าบูแบบ 55% มากๆนะแต่ถ้าเรามองกลับกันถ้าเป็นโกคูเบต้าบูตัวใหม่ปลดสัก2เส้นทางเนี่ยอาจจะแบบ เก่งขึ้นมามากพอสมควรนะผมว่านะเพราะว่า อย่างที่ผมบอกไปในไม่รู้เคยบอกว่านะว่าไอโกเบตัวใหม่เนี่ยมันเหมือนกับว่าเกมแม่งบังคับปลดทางอะ ถ้าเป็นคนที่แบบว่าอยากได้ damage เพิ่มให้ตัวละครใหม่อะเหมือนว่าเกมแม่งแบบปลดทางสิปลดทางปุ๊บ damage เพิ่มเยอะแน่นอนแต่ถ้าใครพอใจในระดับแบบการเอาตัวรอดของมันเนี่ยผมว่าไม่ต้องปลดก็ได้อย่างผมนี่แหละนะอย่างผมเนี่ยผมว่ามันก็เก่งนะไม่ต้องไปปลดเส้นทางอะไรก็ได้นี่ครับถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงจังในแง่จะเอา damage อะไรมากมายขนาดนั้นก็เล่นแบบอย่างนั้นก็ได้ไม่ได้มีปัญหาเท่าไหร่สำหรับผมเนาะ ไป เล่นกันต่อนะฮะ7 ปีก็ stack ไปเหมือนเดิมนะครับ turn นี้ก็น่าจะตายยากเล่นมี700,000ไม้ตายอัดหน้ามาเลยว่ะพูดถึงตายยากแม่งอัดแม่งใส่อัดหน้ามาเลย ใส่อัดหน้ามันก็เจ็บนะ300,000เจ็บสิครับรออะไรโดนเตะ100,000ฮะโอ้โหนี่กะเอาตายนะฮะ ถ้าเกิดว่าเซลล์มันยังทะลึ่งตีไม่ตายรอบ2ซึ่งมันมีสิทธิ์เป็นไปได้ไงด่านนี้มันตีไม่ตายได้2ครั้งนะครับ ถ้ามันยังมาตีไม่ตายลงช่องล่างสีนี่กูตายได้นะครับลงใส่8 ปีไม่น่าจะตาย แต่ถ้าลงใส่ช่องสุดท้ายเนี่ยอาจจะตายได้ซึ่งจะแย่มากๆเลย นะขอร้อง เราคงไม่ดวงซวยขนาดนั้นมั้งโดนไม่ตาย2ครั้งก็ถือว่าดวงซวยนะ ครั้งเดียวก็พอมั้งผมว่านะครั้งเดียวก็พอแล้วล่ะ <laughs> ไป เดี๋ยวยังไงเราก็เลือดต่ำกว่า 50% ใช่ไหมล่ะ turn หน้าก็เฮ้ยไม่ได้ turn หน้าเราย้าย8 ปีไปช่องอื่นแล้วนี่หว่าชิบหายแล้ว เอายังไงดีทีนี้ เอายังไงดีล่ะครับผม เราอุตส่าห์มาเล่นแบบ no item นี่มันจะ fail เอาวะเนี่ย มันก็เสือกดันไม้ตายดักหน้าได้ไงมันก็ช่วยไม่ได้จริงครับแม่งโดนดักหน้าแม่งโดนเจ็บอยู่แล้วไอโกเบฟ้าบุรวาย ถ้าใส่หลังยิงค่อยคุยกันได้หน่อยนี่แม่งใส่ดักหน้าแม่งเกือบตายเลยครับ เราต้อง ถ้าเรารอดจาก turn เนี้ย turn หน้าเราก็ต้อง จบด่านมันให้ได้ก่อนแล้วพอจบด่านได้วนกลับมาใน turn นี้ที่มี8 ปี GT เนี่ย8 ปี GT ก็ใช้ระบบชุบชีวิตได้ ก็ขอให้เรารอดก่อนละกันอันดับแรกนะครับ รอดไหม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 เฮ้ยเอาจริงดิ <laughs> แม่งลงล็อกจัดๆโอ้โห no item กูไปอีกแล้วครับท่านผู้ชมไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะอันนี้ถือว่าเราดวงซวยมากๆนะผมบอกก่อนเลย เอาละทุกคนเราจะมา revenge ไอ้เจ้าเซลล์ล่างนี้กันนะมันดันมันลงไม้ตาย2ครั้งแล้วมันลงถูกจังหวะเหลือเกินนี่เราโอ้โหนี่มัน turn เดิมแบบนี่มันโคตรเป็นการล้างแค้นที่แท้ true เลยนะเนี่ยเพราะว่าหน้าตาแม่งหน้าตาเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับโอเคในเมื่อเมื่อกี้มันไม้ตาย2ครั้งใช่ไหมลงดักหน้ากับลงช่อง3ผมจะไม่รีรอแล้วผมจะเอาจริงเลยแล้วกันไหนๆก็มีเดอะแบกในทีมเยอะแล้วแบกได้กันหมดนั่นแหละโกคูเบจิต้ามันเก่งเยอะทั้งทีมอ่ะแล้วก็โชว์พลังเต็มที่เลยจะไปกักไว้นะครับกักไว้ไม่ดีนะครับผมมา ไหนๆเองก็ชอบดักหน้าใช่ไหมอ่ะเองดักเข้ามาเลยแต่กูจะให้โกเกต้าเคาน์เตอร์โชว์ให้เนี่ยนะน่าจะติดอยู่แหละ ถ้ามันจะดักนะถ้ามันจะดักมันจะติดอยู่ แต่ถ้ามันไม่ดักก็คือมันคงกลัวโกเกต้านะครับกลัวโดนสวนประมาณนั้นมาดูกันนะฮะทีนี้แหละไร้เทียมทานเราจะไม่ตายแน่นอนผมกล้าพูดเลยเพราะว่าจังหวะนี้ เฮ้ยนั่นไง รอบนี้ไม่เหมือนเดิมหรอกเพื่อนเอ้ยรอบนี้เปลี่ยนคนนะแล้วเองจะโดนเตะเองรู้หรือเปล่าไปเตะทะลุตึกไปเกือบหลอดหนึ่งนะครับอันนี้ขนาดได้เคาน์เตอร์แบบว่าก่อนจะโจมตีไม้ตายนะ แบบเคาน์เตอร์ตั้งต้นของ turn เนี่ยยังเคาน์เตอร์ไปหลอดหนึ่งได้เกือบหลอดหนึ่ง ถ้ายิงไม้ตายเสร็จได้ ATK เพิ่ม 100% ติดเบิ้ลเพิ่มทีละ50แล้วได้เคาน์เตอร์ทีหลังเนี่ยมันจะแรงกว่านี้เยอะมากนะครับนะอย่างตัวของ7ปีโกจิต้าเนาะ ไป โคนคาเมฮาเมฮาดูดิ damage ไม่ยังรุนแรงมากๆเนี่ย ติดเบิ้ลรัวๆนะครับ damage 5 ล้านมีตีเข้าสีถาวรมีโอกาสคิ อะไรก็ว่านไปนะครับ จะได้มากเลยขนาด7ปียังมีโอกาสคีติดตัวมาให้นะ ไอตัวเบอร์วายตัวใหม่น่าจะมีบ้างนะฮะเบโต้นะฮะแบบมีทั้งตีเข้าสีมีทั้งตีคีเหมือน7ปีแหละมีทั้ง2อย่างหมดเลยแต่ว่าคีเนี่ยอาจจะต้องลุ้นหน่อย high chance ประมาณนั้นน่าจะดูโอเคขึ้นนะผมว่า เวลามันติดคีเนี่ย damage จะได้แบบดูแรงขึ้นมานิดนึงจากการตีเข้าสีนะฮะผมจะค่อนข้างพอใจมากกว่าเวลาติดคีอะไรแบบนั้น โอเค ทีนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเหล่า ชาว GT ทั้งหลายนะครับจริงๆแค่ relation ระหว่าง GT 7 ปีกับ GT ตัว 8 ปีนี่ก็ถือว่าโหดมากแล้วนะในด้าน damage นะครับ นี่แหละทำไมหลายคนถึงรอไอ้เจ้าโกคู4 Full Power ของภาค GT ถ้ามันมาต่อเติมให้ไอ้2คนเนี้ยแบบให้โกคูร่าง4 Full Power เล่นช่อง1อะไรเงี้ยโอ้โหมันคือ turn หนึ่งที่ perfect มากในเกมนี้เลยก็พูดได้นะ turn ระหว่าง7ปี8ปี GT แล้วก็โกคู4 Full Power นะครับนะ นี่มันลงโอ้โห โอ้โห ตามประวัติศาสตร์เป๊ะๆกูเกือบตายแล้วมึง เกือบตายแล้วนะ <laughs> คือได้แปลงแล้วไงอ่ะเราโรคจิตเราไม่แปลงอ่ะเราจะให้7ปีได้แบก <laughs> ตอนนี้7ปีผมแบบ damage ทะเยอทะยานมากๆนะครับผมมั่นใจ damage 7ปีร่าง god มากเลยดูดิไอ้เชี่ยตี9ล้านการันตีเบิ้ลการันตีตีเข้าสีคุณก็ดูแล้วกัน นะพลังจากการมี full link แล้วก็ stack มาหลายรอบมากๆนะครับดูโอ้โหแรงสะใจจัดๆนะฮะ สะใจมากเลยจากผมขอย้ำเลยว่าผมมาเล่น7ปี god แบบ 55% มาทั้งปีอ่ะเพิ่งได้ปลดทางล่าสุดตอนช่วงนั่นแหละตอนช่วงฉลอง8ปีใช่ปะล่ะแล้วพอหลังจากปลดทางจาก 55% เป็น 90% อ่ะ ความแบบความพอใจอ่ะความสะใจแม่งเกินร้อยจริงๆฮะ มา โอ้เองเอ้ยเองรู้หรือเปล่าว่าเองกำลังเล่นกับใครนะฮะโอ้โหดูครับโกคูเบเกต้าทีมนี้มันจะไม่โกงได้ยังไงครับ active กันทุกคนนะ <laughs> กด active ได้ทุกคนแล้วเก่งกันทุกคนเลยนะมันจะไม่โกงได้ยังไงครับผมอย่างอื่นเลยนะไปเลย8ปี โชว์ซะ8ปีแล้วเดี๋ยวผมก็จะ นี่ด้วยนะคือทำทุกอย่าง ทุกอย่างจริงๆนะครับผมทุกอย่างจริงๆ เซลล์มึงจะรอดยังไงวะกูถามจริงดิโอ้โหแค่ active จาก7ปีโกเกต้าก็ตีเข้าไป2หลอดเลยนะฮะ บ้าไปแล้วฮะ มาผมจะตั้งใจให้ผมไม่ตายใน turn นี้เพราะผมกะจะเลือดต่ำเข้าไว้ไง เลือดต่ำแล้วพอไป turn หน้าเจอกับเซลเฟสท้ายเนี่ยจะให้เบโต้ได้โชว์พลังด้วยนะครับจะได้แบบโชว์ครบครันทั้งทีมนี้ไปเลยนะเพราะคิดว่ายังไง damage เราพอค่าแน่นอนครับ turn นี้นะครับพลังจากตัว support แล้วก็7ปีร่าง4 มันก็คงจะไม่ใส่ไม้ตาย power break เลยของแม่งใส่8ปีตายมั้ง40,000เอง8ปีเบเกต้าร่าง standby นะเว้ย ถ้ามึงต่อยเข้านี่คือมึงมีเกียรติมากๆนะ ถ้าด่านบอสในเกมไหนที่สามารถตีไม้ตายลงใส่8ปีเบจิต้าร่าง standby เข้าหลักแสนได้นี่ถือว่าเป็นเกียรติสำหรับมึงอย่างยิ่งเลยแหละว่าด่านมึงแม่งตีแรงมาก แต่ก็ต้องย้ำนะวงเล็บว่าเบจิต้าร่าง standby ก็ต้องเก็บลูกแก้วสักแบบ6ลูกขั้นต่ำอ่ะจะได้แบบถึกๆหน่อยอะไรแบบนั้น เรียบร้อยนะครับไม่ต้องถึงมือ8ปีเบจิต้า standby ฮะ เบจิต้า7ปียิงคนเดียวตายโอเคมาครับมาไม่ต้องพูดมากแล้วครับไม่ต้องพูดมากเลยฮะ active กันทุกคนไปเลย active กันทุกคนไปเลย active กันทุกคนไปเลยมันจะไปยากเย็นอะไรฮะไปครับผมเริ่มจาก7ปี God ก่อนนะฮะไปฮะ ยิงเข้าไป2หลอดขั้นต่ำ2หลอดจริงยิง Soul Punisher 9,700,000แล้วทีนี้นะครับอย่างน้อยผมขอดู active เบโต้อีกครั้งแล้วกันผมไม่ได้ดูบ่อยนะสำหรับ active ต่อยหน้ามันเรากด active skip มาหลายตัวและรอบนี้ผมขอดู active แบบเต็มตาเป็นแอนิเมชันแล้วกันนะก่อนจะจบคลิปกันอย่างสวยงามเลยครับ
どうした？俺のスピードにはついてこられないか。
เอาเลยครับผมบอกเลยว่าเราชนะแบบใสๆแล้วนะฮะใครให้ดูคลิปรีวิวเบกโต้ไปคงรู้ความเกณฑ์ของมันที่ผมจะพูดถึงก็คือหลบ 100% นะครับผม หลบ 100% หลังจากกด Active แล้วคุณดูดิ คือเซลล์เหมือนเซลล์ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยกูหลบ 100% ไปแล้วอ่ะไปกระจุกตีช่องแรกหมดเลยอ่ะ ช่อง2ช่อง3ไม่โจมตีเลยแต่ว่าไปกระจุกตีช่องแรกที่ว่าเบกโต้มีหลบ 100% แกไม่รู้หรอกว่าชายคนนี้มีหลบ 100% จะทำอะไรก็ทำครับผมปล่อยยาวนะฮะคือตอนนี้ผมปล่อยจอยแหละครับเพราะว่าถึงแม้ถ้าเกิดว่า damage เบกโต้ไม่พอนะครับคุณเห็น7ปี God ด้านหลังไหม พอแน่นอน จากการที่ดูจากพลังร่างต้นขนาดนั้นตีร่างในตีในร่างต้นแบบหลัก9ล้านอะแล้วพอแปลงร่างมันจะไปเหลืออะไรล่ะครับผมเบกโต้ครับใส่เข้าไปฮะ รวมพลังติดเบิ้ลกันให้มันหนำใจไปเลยอย่างน้อยเนี่ยน่าจะตีเบิ้ลสัก4ครั้งขั้นต่ำได้นะ เพราะผมไปกด active ยิงช่อง2ก่อนแล้วก็มาเล่นย้ายมาเล่นช่อง1ก็เลยจะมีการตีเบิ้ลบ่อยมากใน turn นี้ของเบโต้นะครับ ไม่แน่คือเบโต้ก็อาจจะฆ่าได้มั้งแต่คิดว่าไม่นะไม่คิดว่าคงไม่คิดว่าคงเกือบตายซะมากกว่า โอเคหมดแล้วหมดแล้วเหมือนจะหมดแล้วหรือเปล่าหมดแล้วนะครับผมเหลือ3หลอด3หลอดนี้ไม่รู้ว่า เจ้าก๊อตคนนี้จะสามารถ one shot ได้ไหม9ล้านไม่น่าพอนะครับต้องอาศัยการตีเบิ้ลนะครับไปปิดฉากกัน9ล้านการันตีคิ ตีเบิ้ล6ล้าน4การันตีคินะครับ เนี่ยคุณดูทีมดิ มันจะไม่ทรงพลังได้ยังไงถึงแม้จะแบบว่าจัดเอาทรงเท่นะแต่ในความเท่ของทีมเนี่ยแม่งก็มีความเก่งแอบแฝงอยู่เว้ยแล้วแม่งเก่งระดับหนึ่งเลยนะครับยิ่งได้ผู้นำโกเวฟ้า 200% หัวท้ายเนี่ยทั้งทีมแม่งแข็งแกร่งกันหมดเลยนะครับคุณคิดภาพดิมีเบเกโต้ที่แบบว่าคอย active หลบได้ 100% มีพวก7ปีทำ damage ฟรีกันไปเล่นช่อง2ช่อง3กันง่ายๆเลยยิง active ทำ damage ฟรีมีพวก8ปีทำหน้าที่คอยประกันชีวิตคอยเป็นร่าง standby ภาค Z ก็ทำหน้าที่ในการป้องกันทำการเก็บชาร์จบอลเกงกิถ้าเกิดว่าเก็บชาร์จครบก็ทำ damage ฟรีได้อีกต่างหากนะครับมี8ปี GT คอยทำหน้าที่ประกันชีวิตตายเสร็จได้ชุบชีวิตกลับมาเลือดเต็มหลอดอีกครั้งหนึ่งโอ้โหทีมมันจะไม่โกงได้ยังไงฮะบอกเลยว่าใครมีตัวละครเหล่านี้ครบแล้วนะครับตัวละครโกคูเบจิต้าทั้งหลายเนี่ยไปลองจัดเล่นตามกันได้บอกเลยว่าเป็นทีมที่เล่นสนุกมากๆนะครับคือสนุกจนผมติดใจอะตอนเนี้ย นอกจากจะเท่แล้วคือเล่นสนุกจนติดใจจริงนะครับผมก็นั่นแหละครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันเป็นคลิปคั่นก่อนพรุ่งนี้ EZA ทั้งแปลงร่างสมาร์ทแปลงร่างจะเข้ามากันแล้วนะครับก็ใครอยากจะดูคลิปไหนกันก่อนบอกกันได้นะเผื่อแบบคอมเมนต์ฝ่ายไหนมันเป็นฝ่ายมากกว่าผมจะได้ทำคลิปของตัวละครนั้นมากกว่าทำก่อนนั่นแหละเอาง่ายๆนะครับก็ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้แล้วกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปนี้ไปเลยครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย